สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบาย ก็มาก
มะยัง ภันเต มหาเถรังวันทามะ มะยัง ภันเต มหาเถรังวันทามะ มะยัง ภันเต มหาเถรังวันทามะ
สุขกายสุขใจปลอดภัยนะครับ วันนี้ก็จะมาปรารภ โอวาทหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับสัมปชัญญะนะครับ ก็หลวงพี่ก้าวท่านขอไว้ อยากฟัง ไม่ใช่ไม่เคยฟังนะอยากฟังซ้ำ สัมปชัญญะ ถ้าเราเคยได้ยินหัวข้อหมวดธรรมหนึ่งว่า ธรรมที่ จำปรารถนาในที่ทั้งปวง สติสัมปชัญญะใช่ไหมครับ สัมปชัญญะเนี่ยจำปรารถนาในที่ทั้งปวง สำหรับคนที่ ต้องการพ้นทุกข์ ต้องการเจริญ วิปัสสนา จนนำไปสู่ความพ้นทุกข์เจริญตอนไหน เจริญตอนใช้ชีวิตปกติเลยครับ ใช้ชีวิตตามปกตินี่แหละ ทุกที่ทุกสถาน ทุกช่วงเวลาทุกอาการของชีวิต จะต้องมีหมดเลยนะครับ ถ้ามาใน ลำดับการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ใน พระสูตรบางสูตรนะครับ อาจจะมีอยู่หลายสูตร ที่มีผู้ไปถามว่าลำดับการปฏิบัติในศาสนาของท่านนี้ท่านแนะนำยังไง พระพุทธเจ้าก็จะเรียงลำดับไว้ว่า ก็ต้องมีลำดับเหมือนกันนะ หนึ่งก็เกี่ยวข้องกับปาติโมกขสังวร เบื้องต้นเลยนะครับเพราะว่า สัตว์ทั้งหลายเนี่ย โดยปกติไม่รู้จักปาติโมกขสังวร การใช้กายใช้วาจาเนี่ย ไม่มีขอบเขต ไม่มีเขตแดนไม่มีเครื่องกั้น ไม่รู้จักระมัดระวัง ส่วนใหญ่ก็ตามกิเลสนะฮะโลภะโทสะ โลภะเป็นตัวนำหลัก โทสะเป็นตัวมาผสมโรง มาแทรกมาสลับเป็นบางครั้งนะครับ กายวาจาจึงเต็มไปด้วยโทษโดยปกติ เบื้องต้นก็เลยแนะนำด้วย ปาติโมกขสังวรก่อน นะครับ จากนั้นพระองค์ก็ลำดับที่สองเนี่ยพูดถึงอินทรีย์สังวร ก็ยังอยู่ในหมวดศีลเหมือนเดิม ต้องรู้จักระวังการใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อันนี้เป็น หลักคำสอนที่ ยังไงก็เห็นตามได้โดยง่ายนะครับว่า มันมีคุณมีโทษจริงๆนะ มีคุณก็คือว่าถ้าระวังได้ อาศัยที่พระองค์แนะนำแล้วระวังได้ มีโทษก็หมายความว่าปกติของสัตว์โลกเนี่ย ไหล ใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกิเลสก็เกิด พอกิเลสก็เกิด โลภะโทสะเกิดเนี่ย มันก็จะมาเสียปฏิโมกข์ด้วย เพราะกิเลสหยาบๆเกิดมากๆเข้าก็ต้องไปทำการล่วงละเมิดทางกายทางวาจานะครับ ขั้นต่อไปก็พระองค์ตรัสเรื่อง โภชเนมัตตัญญุตา ไม่ธรรมดานะครับนี่เป็นข้อปฏิบัติที่ไม่ผิด ต้องมีเป็นพื้นฐานชีวิตของนักปฏิบัติธรรมเลยนะครับโภชเนมัตตัญญุตา ก็คือการพิจารณาอาหารในการบริโภค ในส่วนของอาหารนะครับ ในส่วนของศีลเนี่ยมาในสามกอง ก็ต้องรวมถึงอาชีวปริสุทธิศีลซึ่งเป็นกองที่สี่ด้วย แต่ว่าลำดับการแสดงนะครับ ปฏิโมกขสังวรอินทรีย์สังวรโภชเนมัตตัญญุตา อันที่สี่ก็จะเป็นชาคริยานุโยค การตามประกอบเนืองๆซึ่งความเป็นผู้ตื่นอยู่ ตื่นในที่นี้เนี่ยมีสติ แล้วก็จิตสดชื่นแจ่มใสตื่นปราศจาก ทำเครื่องปิดกั้นจิตจำพวกนิวรณ์นะครับ ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยกลางวัน ต้องอยู่โดยบริหารสองอิริยาบถ ไม่ให้ทำพวกถีนมิทธะเป็นต้นเนี่ยเข้ามาปิดกั้นจิตได้นะครับจิตมันจะมืด จิตมันไม่เปิด ไม่พร้อมนะครับ แล้วก็ช่วงกลางคืนเนี่ย ให้ พักผ่อนพระองค์แนะนำให้พักผ่อนแค่ยามกลาง ยามต้นและยามปลายเนี่ย ก็ยังเพียรตื่นอยู่นะครับ นิชาคริยานุโยค นี่เป็นขั้นที่สี่ ถ้ามาตามลำดับส่วนขั้นที่ห้าเนี่ย พระองค์ก็จะบอกว่าเราจะแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่า เธอทั้งหลายจงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสติและสัมปชัญญะ นะ คือทำความรู้สึกตัวในเวลาใช้ชีวิตทุกอาการนะครับ ถ้าเวลาพระองค์แสดงก็จะแยกเป็น7หัวข้อย่อยใช่ไหมครับการก้าวไปการถอยกลับเป็นข้อที่1การแลดูการเหลียวดูเป็นข้อที่2แลดูก็คือมองตรงๆเหลียวดูก็คือเวลาที่ ชีวิตจะต้องมองข้างโน้นข้างนี้นะครับ ซึ่งมันก็ต้องมีอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน แต่พระองค์ก็แนะนำให้มีสติมีสัมปชัญญะ ในเวลาคูเวลาเหยียด นะนั่งอยู่อย่างนี้เนี่ยนะครับบางทีจะเก่ามันก็ต้องมีการคู บางทีก็ต้องจะเอื้อมไปหยิบก็ต้องเหยียด อันนี้ก็มีอยู่แล้วชีวิตปกติเลยนะฮะไม่ใช่ทำเฉพาะ ไปสร้างรูปแบบขึ้นในห้องปฏิบัติไม่ใช่นะอันนี้คือรูปแบบในชีวิตปกติเลยนะครับ จะต้องมีสติสัมปชัญญะ ในเวลาที่ใช้ผ้า จะเป็นผ้าสบงจีวรสังฆติรวมถึงบาตรบริขาร ที่เกี่ยวเนื่องกับอัตภาพของเราด้วยนะครับ อันนี้เวลาจะห่มผ้า ห่มยังไงให้มีสติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะที่เกิดตอนห่มผ้าเป็นยังไง ในเวลาที่ฉันคือกินบริโภคอาหารนะครับดื่มน้ำดื่มปานะดื่มอะไรที่เป็นของเหลวของดื่มนะครับเวลาเคี้ยว ในที่นี้ก็ อาจจะเป็นพวกผักผลไม้ หัวเผือกหัวมันพวกนี้เนี่ยที่เรียกว่าของเคี้ยว เวลาลิ้มก็ มันหนืดๆหน่อย มันไม่ใช่ของเหลวแบบน้ำนะครับแต่มันเหลวแบบหนืดๆนะก็คือประเภทพวกเนยใสพวกน้ำผึ้งพวกนี้นี่ นะเอาเป็นว่าการเกี่ยวกับการกินทุกอาการ ต้องมีสติสัมปชัญญะ ในเวลา ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ จะไปนั่งขับถ่ายเนี่ย ยังไม่ได้บอกว่าถ่ายตามสบาย ต้องมีสติสัมปชัญญะอีกนะครับ ในเวลาที่ยืนเดินนั่งนอนหลับ คือนอนหลับนี่จะมีสติสัมปชัญญะยังไงครับ ฮะ ผู้ใดสามารถเกิดสติและ ปัญญาได้ตอนที่นอนหลับ ตอบครับทีนี้ ใครสามารถเกิดสติและปัญญาได้ในตอนหลับ <laughs> ท่านมหาโน ใครเกิดสติปัญญาได้ในตอนหลับ ตอนที่หลับสนิทเลย ใคร ท่านทั้งหลาย มีสิไม่มีจะถามหรือ ต้องมีสิครับฮะ คนที่มีภวังค์เป็นติเหตุกะ นะติเหตุกะภวังค์มีกี่ดวงล่ะ13นู่นไง อันนี้พวกเขามีสติและปัญญาหมดแหละแต่มันไม่ใช่แบบตื่นนะ <laughs> มันเป็นแบบหลับนั่นแหละแต่สติก็ยังมีอยู่ปัญญาก็มีอยู่ มีในสภาวะที่หลับนะครับ ตามกฎแห่งการเกิดร่วมในจิตนะฮะ คนที่เหลือคนทวิเหตุกะก็ดีคนอเหตุกะก็ดีตอนหลับไม่มีสติและก็ไม่มีปัญญานะครับเพราะว่าจิตเขาไม่มีมีสติอยู่แต่ไม่มีปัญญา4ดวงนะครับอีก2ดวงบนเนี่ยอเหตุกะเนี่ยไม่มีทั้งสติทั้งปัญญาเลยนะครับ คนไม่ปกติเนาะ คนติงต้อง <laughs> นะครับในเวลาที่เดินยืนนั่ง นอน ในที่นี้หมายถึงนอนยังไม่หลับนะครับ หลังจากนั้นก็ตื่นมา ถ้าก่อนจะหลับไปเนี่ย ถ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่ ในระหว่างที่หลับ แล้วก็ตื่นมาก็มาต่อด้วยสติสัมปชัญญะอีกเนี่ย ท่านจะบอกว่า ตอนนอนหลับก็มีสติสัมปชัญญะด้วย เพราะว่าเธอล้อมไว้ดีแล้ว ล้อมหัวล้อมท้ายไว้ดี นะฮะก่อนจะหลับก็ดีตื่นขึ้นมาก็ดีก็เริ่มต้น ด้วยสติสัมปชัญญะเลยนะครับ อย่างนี้บอกขนาดนี้นะพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับ นะเวลาตื่นขึ้นมาเวลาพูด เวลาจะพูดเนี่ยก็ต้องมีสติสัมปชัญญะนะ เวลาจะนิ่ง พูดไปพูดมาก็หยุดพูดใช่ไหมครับฟังคนอื่นเขาบ้าง ขณะที่ฟังคนอื่นเนี่ยเรากลับมาที่สติสัมปชัญญะก็ได้ นะครับ แต่ทั้งหมดนี้คือ อยู่ในช่วงชีวิตตลอดเวลานะครับไม่ใช่เฉพาะ ไปทำเป็นระเบียบขึ้นมาในสถานที่ปฏิบัติเท่านั้น นะครับจะต้องเป็นแบบนี้โดยปกตินะครับ ทีนี้ มันก็ยากนะสำหรับพวกเราที่ เรียกว่ายังอยู่ในช่วงที่จะต้อง แสวงหาความรู้ในเรื่องการเรียน นะกรรมฐานบางท่านอาจจะยังไม่มีโอกาสเคยฝึกฝน หรือว่ายังไม่เคยจริงจังมากมายต่อเนื่องมากนัก นะครับ มันก็เลย เวลาที่เรามุ่งเรียนมันก็เรียนไปอย่างเดียวเนาะมันก็ยากที่จะมาเกิดสติสัมปชัญญะ ในส่วนตรงนี้ได้มันมีสติมีสัมปชัญญะ ในส่วนของบทเรียนได้ สติปัญญาที่เกิดกับ การระลึกถึงข้อธรรม นะการทบทวนการทำความเข้าใจในข้ออรรถข้อธรรมต่างๆ ที่เราเรียนมาได้แล้ว นะก็มีบ้างนะครับมีบ้าง แต่ว่า มันก็ยังไม่ใช่ แบบที่กำกับทุก ช่วงชีวิต นะเพราะถ้าเราไม่ได้เรียนไม่ได้คิดใคร่ครวญอยู่ ไม่ได้ท่องบทสาธยายอยู่ก็เลยเหมือนกับว่าไปไม่เป็น นะไม่รู้จะทำให้สติสัมปชัญญะมันไปตั้งที่ไหนนะครับ นี่คือหัวข้อที่5ลำดับที่5เลยนะครับนี่ ทวนนิดหนึ่งนะ ปฏิโมกขสังวรอินทรีย์สังวร โภชเนมัตตัญญุตาชาคริยานุโยคแล้วก็สติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะเนี่ยเป็น ตัวสุดท้ายของสายวิปัสสนา ส่วนขั้นที่6พระพุทธเจ้าจะพูดถึงสมถะแล้ว การทำสมาธิจนได้ฌาน นะครับก็เลยมีการปฏิบัติสองสายเนาะสมถะวิปัสสนา นะถ้าเป็นวิปัสสนาเนี่ย ก็ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องสมาธิตัวฌานก่อน หยุดไว้แค่นี้แต่ถ้าจะทำสมถะ ก็ต้องมีสัมปชัญญะในบาง สัมปชัญญะเหล่านี้ก็ต้องเข้าไปช่วยตามสมควรนะครับ นะ เพราะฉะนั้นสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะเนี่ยจึงถือว่า เป็นโอวาทจำเป็น นะต้องการพ้นทุกข์ไม่เล่าทีนี้ ถ้าต้องการพ้นทุกข์ก็ต้องใส่ใจกันแล้วล่ะนะครับต้องหาวิธีการ ทำความเข้าใจทำความแม่นยำและ ทำประสบการณ์ให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ นะ ทีนี้ไอ้สัมปชัญญะไอ้สติเราก็คงจะไม่ต้องพูดมากนะครับ สัมปชัญญะที่เขานิยมแปลว่าความรู้ตัวทั่วพร้อม นะสัมปชัญญะไปแปลว่าความรู้ตัวทั่วพร้อมก็ไม่รู้จะแปลอะไรก็ต้องแปลตามที่นิยมแปลไปก่อน ยังไงจึงจะเรียกว่ารู้ตัวทั่วพร้อม ก็เลยต้องมี4อย่างนะครับแยกเป็น4อย่าง สาธกะสัมปชัญญะ ปัญญาที่กำหนดประโยชน์คือกุศล ที่จะได้ ประโยชน์คืออกุศลที่จะไม่เกิด แล้วก็กุศลที่จะเกิด ไม่ว่าเราจะทำอะไรในอาการที่กล่าวมาทั้งหมดในช่วงเวลาทุกๆอาการของชีวิตเนี่ยนะครับ นะใจเนี่ยจะต้องไม่ทิ้งว่า ต้องคำนึง ต้องตระหนักรู้ณขณะนั้นๆชีวิตมันต้องดำเนินไปเลยแบบต่อเนื่องนะฮะ ไม่ใช่มาหยุดเป็นขั้นเป็นขั้น step step มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับจะเดินก็เดินจะนั่งก็นั่งจะกินก็กินไปตามปกติไม่ได้มีอะไร มาทำยืดยาดผิดปกตินะครับแต่ มันก็จะต้องมีตัวที่ตระหนักรู้ในประโยชน์ว่า นะเหมือนที่ท่านยกตัวอย่างเรื่องราวของท่านพระนันทะ อย่างท่านยกตัวอย่างว่าภิกษุทั้งหลาย นันทะเวลาที่เธอจะแลดูไปข้างหน้า จากที่เธอหลับตาอยู่หรือว่านั่งไม่ได้มองไปข้างหน้าอยู่เนี่ยเมื่อความคิดจะมองดูข้างหน้าเกิดขึ้น ก็จะไม่ได้มองทันทีหรือว่ามองอย่างเดียวตามความคิดที่เกิดขึ้นแต่นันทะจะประมวลทั้งหมดด้วยใจว่า โดยประการที่เราจะแลดูนี้ อกุศลอันลามกจะไม่เกิด จะไม่ถูกอกุศลครอบงำ แต่กุศลจะเกิด นะ ทุกครั้งที่จะเอี้ยวที่จะมองเหลือบไปดูเนี่ย ต้องกำกับด้วยตัวนี้เนี่ยนี่เขาเรียกว่าสาตกะสัมปชัญญะ ไม่ง่ายนะครับนี่ ไม่ง่ายนะ ก็ ต้องค่อยๆไปสร้างความคุ้นเคยนะครับ อันที่สองก็สัปปายะสัมปชัญญะ ปัญญาที่ กำหนดความเป็นสัปปายะก่อนจึงทำพูดคิด ทำกิริยาอาการทั้ง7ที่กล่าวมาเนี่ยต้องกำหนดความสัปปายะ ซึ่งท่านก็จะมีรายละเอียดให้เยอะเลยนะครับ นะแต่ว่า ก็จะขอไล่ชื่อให้ฟังก่อนเนาะ ยังอาจจะต้องกล่าวสัก 2-3 ครั้งนะครับ ในหัวข้อนี้นะ ก็คืออย่างเช่นอาหาร นะหรือผ้าจีวรเนี่ย แน่นอนว่าประโยชน์คือป้องกันความหนาว ป้องกันความร้อนในหน้าร้อนป้องกันสัมผัสแดดสัมผัสเหลือบยุงได้นั่นคือสัตถกะประโยชน์ของจีวรใช่ไหมครับ แต่ว่าสัปปายะเนี่ยยังต้องมากำกับอีกว่า ผ้าบางชนิดมันไม่สัปปายะกับร่างกายของบางคนเช่น คนที่มีอัตภาพชราภาพผอมแห้งแรงน้อย ไปใช้ผ้าหนาๆหนักๆมันก็ห่มยากนะครับไม่สัปปายะไม่เกื้อกูล อย่างนี้เป็นต้นนะครับอาหาร บางอย่างนะครับถ้า คือมันแก้หิวได้ก็จริง แต่ว่ามันผิดต่อโรคกินเข้าไปแล้วอาจจะปวดท้องแสบท้องเวียนหัวหรืออาเจียนพวกนี้เขาเรียกว่าอาหารไม่สัปปายะ ก็ต้องมีปัญญานะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยโคจรสัมปชัญญะเดี๋ยวผมจะขยายอีกทีนะ โคจรสัมปชัญญะเนี่ยปัญญาที่บริหารกรรมฐานนั้นๆอันนี้เป็นตัวสำคัญเลยนะฮะจะเจริญสมถวิปัสสนา โคจรสัมปชัญญะจำต้องมี ก็คือเวลาที่ชีวิตเป็นไปเนี่ย ใจมันอยู่ในทางของกรรมฐานอยู่ก็รู้ หลุดตกทางไปก็รู้รู้ตัวรู้ตัวก็กลับมา ตรงทางอยู่ก็เดินต่อตกทางก็กลับมาแบบนี้เรียกว่าโคจรสัมปชัญญะ ตัวสังเกต ตัวรู้ไว แล้วก็อันที่สี่เนี่ยตัวยอดนะครับอสัมโมหสัมปชัญญะ ก็คือปัญญาที่ไม่หลงจากความจริงใน ทุกๆอย่างเลยนะครับ ในกายในใจภายนอกภายใน ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจต้องรู้ตามความจริงไม่ใช่หลงไปตาม บัญญัติสมมุติอันเป็นฐานที่ตั้งแห่งกิเลสทั้งหลายเหมือนเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆก่อนนะฮะหวังว่าจะจำได้นะในวันต่อไปจะมา ขยายความให้ฟังต่อนะครับ ก็ถือว่า เป็นวิธีปฏิบัติหรือว่าอยู่อย่าง ผู้ปฏิบัติแบบเป็นธรรมชาติไม่ต้องไปสร้างรูปแบบมากมายนะครับฝึกให้มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนี้แหละ แล้วก็เกริ่นคร่าวๆว่า บางที ไปปฏิบัติแบบที่เราไปสร้างอะไรรูปแบบขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมุ่งแต่จะเห็นจะรู้จะรู้จะเห็นอยู่นั่นแหละนะครับ ในการเก็บรายละเอียดในการใช้ชีวิตกลับมองข้ามไป นะครับ มันก็เลย อาจจะพอไปเร่งความต้องการมากๆเนี่ยอึดอัดได้นะครับ อึดอัดเครียดหรือนอนไม่หลับได้ นะกลับมาบางทีเนี่ยต้องไปพบแพทย์เลยนะฮะบางคนเนี่ยนะ ไปหาหมอไปทำอะไร ยาคลายเครียดฮะต้องกินนอนไม่หลับ <laughs> เส้นตึงไปหมดเลย <laughs> มันตึงเครียดนะครับ เดี๋ยวค่อยฟังต่อนะครับวันหลังเนาะ วันนี้ก็คงปรารภไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะใช้เวลามากเกินไปนะครับ ก็พระผู้มีพระภาคเจ้า จำแนกแสดงธรรมไว้ดีแล้วท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทในพระสัทธรรมทุกเมื่อถึงความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นในพระสัทธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ